ประชุมแล้วนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกเปิดประชุมค่ะ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้นะคะก็เป็นการประชุมครั้งที่ 3 ของปี 2567 นะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของดิฉันนะคะ ในฐานะ ประธานสภานโยบายค่ะ โดยก่อนหน้านี้เราได้มีประชุม ในประเด็นของประเด็นที่สำคัญหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อนการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมค่ะ รัฐบาลนะคะได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับการพัฒนาการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือการพัฒนาองค์ความรู้ชั้นสูง และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงก่อให้เกิดรายได้ และสร้างประโยชน์ที่แท้จริงให้แก่ประชาชนและประเทศชาติค่ะ จากวัตถุประสงค์ดังกล่าวนะคะ การประชุมวันนี้ก็จะมีสาระสำคัญที่มุ่งเน้นไปในการทำงานวิจัย โดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มาต่อยอดอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศที่สามารถตอบโจทย์ตลาดแรงงาน ดึงดูดนักลงทุน และสร้างประโยชน์ต่อการพัฒนาในด้านอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรม 4+2 เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง โดย 4 อุตสาหกรรมนะคะ ได้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า EV อุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์ AI อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คืออุตสาหกรรมการแพทย์ขั้นสูงค่ะ รวมไปถึงอีกอุตสาหกรรม อีก 2 อย่างนะคะ ก็คืออุตสาหกรรมเพื่ออนาคตได้แก่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานไปสู่พลังงานสะอาด Energy Transition แล้วก็การสร้างความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ อีกประเด็นที่เราให้ความสำคัญนะคะ ก็คือการผลิตบุคลากรให้สามารถตอบโจทย์กับการพัฒนาอุตสาหกรรมได้ค่ะ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็การพัฒนา upskill และ reskill ให้มีความทันสมัยขึ้น โดยเฉพาะการสร้างแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ให้กับประชาชน ผ่านการผลักดันธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ National Credit Bank นะคะ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้สำหรับ ทุกช่วงทุกวัยค่ะ ดิฉันหวังว่าสภานโยบาย อววน.
นี้จะช่วยกันนำความรู้วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และสังคม มาแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ และนำผลงานวิจัยไปต่อยอดได้จริง ก่อให้เกิดรายได้และเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาประเทศต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ ขอเชิญฝ่ายเลขาธิการค่ะ
รายงานการประชุมของสภานโยบายครั้งที่2/2567นะครับ ก็สภานวัตกรรมแห่งชาติได้มีการประชุมครั้งที่2/2567เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีกรรมการท่านใดขอแก้ไขนะครับก็ขออนุญาตรับรองรายงานการประชุมออกมาครับ นะครับ 3.1 ถึง 3.3 จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับนโยบายนะครับจะขออนุญาตไปที่ 3.1 นะครับ เป็นข้อเสนอโครงการ BOI